อยู่กับผมนะครับ Beamsss Chanel ในเกม Line Ranger นะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เมื่อคืนก็เพิ่งรีเซ็ตแรงลีกไปใหม่นะ วันนี้ก็ เราจะขอมาไต่ลีกกันสักหน่อย เมื่อคืนรีเซ็ตไปแล้วนะ ผมจะบอกว่าใน PVP เนี่ย อยู่ยากนะ ตอนนี้ช่วงนี้มันอยู่ยากขึ้นเรื่อยๆนะ แค่เพชร1เพชร2โอ้โห คนโหดเยอะมากเลยนะ เนี่ยเมื่อกี้ ตอนรีลีกใหม่อะเมื่อกี้อยู่ทอง2นะ ตอนนี้โดนตีมาละ เหลือทอง3ละ โห เราต้องไต่นะ วันนี้เราต้องไต่ลีกไปนะ วนๆไป โอเค มา ซึ่งทีมผมเนี่ยก็ไม่ได้โหดอะไรมากนะ คือเราก็ต้องทำใจแหละ สายฟรี เราเป็นสายฟรีนะ เราต้องทำใจ ฟรีมาตลอด 5AD เนี่ย ตั้งแต่เริ่มเกมมาเลยเนี่ย โห คิดว่าสงสารตัวเอง ตัวก็ไม่ได้โหดมากนะ แล้วก็โคลาโบใน ซีซั่นนี้โคลาโบนี้นะ ผมไม่สุ่มนะ ผมจะบอกให้ ผมไม่สุ่มกาชาเพราะว่า ผมดูแล้วตัวมันไม่ค่อยโหดสักเท่าไหร่นะ ตัวเรียวอ่ะ ผมเลยจะไม่สุ่ม ถึงเพชร ตอนนี้เพชรมี300กว่า 400ละ เกียร์ผมก็ไม่กล้าสุ่มนะ เพราะว่าเกียร์มันออกยากมากเลยอ่ะ ไม่อยากเสี่ยงอ่ะ ไม่อยากเสี่ยงไปสุ่มเกียร์ คือ กลัวไม่ได้อ่ะ แล้วก็ โอ้โห มันก็แพงอยู่นะตั้ง200เพชรนะ คือเราเป็นสายฟรีด้วยแหละ โห ตอนนี้ยังหาคนเล่นด้วยไม่ได้เลยนะเนี่ย โห ไทกะแม็กเลยเว้ย ตอนนี้ผมก็เล่นไม่ได้นะ คือเขาเลเวลมากกว่าเยอะเลยอะ สู้ไม่ได้ โอ้โห วันนี้จะได้ตีไหมเนี่ย ไม่เอานะ ผมเกลียดตัวธาตุแสง ตัวนี้โห ไม่ได้ไม่ได้ คือเราไม่ได้โหด ตัวนี้พอโอเคไหม แต่มันมีตัว โอเค ลองตีดู ตัวนี้แหละ ซึ่งทีมผมนี่ผมบอกแล้วผมจัดให้เอาตัวชนไว้ก่อนนะ จะชนะไหมเนี่ย โหมันต้องได้มีได้มีเสียแหละ มา คือตัวผม โอ้ อู อุตส่าห์ เกินไปไหม อ๋อ สู้ไม่ได้อ่ะ มีความแหลกๆอยู่ด้วย อ๋อ ตัวมันมีตัวนี้อ่ะ ผมต้องยื้อนะ ยื้อไว้ให้ได้ ยื้อไว้ให้ได้ที่สุดนะ ต้องยื้อให้ได้ที่สุดนะ คุณหนึ่งแล้วกัน ยังไงก็ต้องยื้อตัว รอให้เขาใช้พายุ แล้วเราก็ ค่อยๆ ใช้ไปตามสเต็ปนะ คือเราต้องฝึกนะ กลยุทธ์ใน PVP เนี่ย ทุกคนควรจะต้องฝึกได้นะครับ ควรจะรู้แล้วแหละ ถึงเราเนี่ยไม่ได้โหดนะ เราควรจะวางกลยุทธ์ว่าเราจะใช้แบบไหน เล่นแบบไหน ถึงจะดีอะไรอย่างนี้นะ คือถ้าไม่มีกลยุทธ์ในการเล่น PVP นี้อยู่ไม่ได้นะครับ โห มันใช้อมตะ มันใช้อมตะ ยังได้ไหม ไหวไหม โอเคไหม ถือว่าโอเคนะ ได้อยู่นะ มีความแหลกๆนิดหน่อยนะ อ๋อ อุ๊ย อ้าว เสร็จแล้ว โอ้โห โอเค โอเค ได้ครับ โอ้ เกือบเหมือนกันนะ ตั้งตัว ไม่ได้นะ เมื่อกี้ตั้งตัวไม่ได้นะ โอ้ ตอนนี้ขึ้นทองสองนะครับ ผมขอดูคนนี้หน่อย บาลซ่า เป็นคนไทยนะ นี่ไอเคก็38ผมคิดว่าเขาก็สายฟรีเหมือนกันแหละ นี่ตัวนี้ โอ้โห ตัวนี้ได้71ล้านเลยนะ อ๋อ ยกเลิกทักษะอมตะของศัตรู โอ้โห ไอเคก็เจอไอ้นี่อีก โอ้โห ยกเลิกทักษะ โอ้โห อมตะนี่ใช้ไม่ค่อยได้นะ ผมไม่กล้าเอาอมตะมาลงเยอะอะ ใช้แค่มูรุยางกับ ฮิเมะก็พอ ไม่ใช้มากนะ ตัวนี้มีไทกะไม่เอา ไม่เล่นกับไทกะนะ บอกไว้ก่อน คือไทกะ skill มันโอ้โห โคตรโหดอะ โกงปะ skill โกงไปปะไทกะ เล่นทีไรนี้ ตั้งแต่เล่นนี้ไม่เคยชนะไทกะนะ ยอมจริงๆ ตอนนี้โห L6 โห78อยู่ยากเหมือนกันนะเนี่ยเราเนี่ย นี่ไม่ใช่200คือคนเรียกว่าสูงๆผมไม่กล้าตีด้วยนะ คือมันปล่อย skill เร็วด้วยนะ ปล่อยตัวเร็ว อันนี้ไม่เอาไม่สู้กับไทกะ ตัวนี้โอเค โอเคเลย มา ตัวนี้โอเคนะ มาเลย โอ้ โห มันใช้พัก น้ำแข็งเลยเหรอเนี่ย ไอ้เหี้ย น้ำแข็งกลับ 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 คือผมจะแช่น้ำแข็งนะ ให้ตัวเราเนี่ยแบบ ยืนได้ก่อน โอ้ อะไรวะ อ้าว เฮ้ย อ้าว ทำไม โอ้ ไม่ได้วะ อุ๊ย อ้าว ผมมันเป็นความ โกงที่แบบ บอทเอ้ย บอท PVP จะสู้ได้ไหมล่ะ ดูสิ โอ้โห มีความแหลกด้วย แหลกมาก คืออัลต้า28มันไม่น่าปล่อยตัวเร็วขนาดนี้ปะ นี่อัลต้า28นะ ขนาดกูยังปล่อยตัวช้าเลย มันไม่มีทางที่จะปล่อยตัวเร็วขนาดนี้นะ โอ้โห ไม่มีทางอะ ยอมแพ้เลยอะ ไม่น่าได้นะ อัลต้า28ไม่น่าปล่อยตัวเร็วนะ ขนาดกูยัง10ตัวยังไม่ได้เลยเนี่ย ผมว่ารอบนี้ผมแพ้ โอ้โห โอ้ย บอท PVP เอ้ย ปาดถอ อยากไปดูเกียร์เหมือนกันวะ มันใส่อะไรวะ โอ้โห แค่อัลตร้า28นะ คือผมเป็นคนจับโกงไม่ได้เลยสิ ผมจับโกงไม่เป็นนะ แคมเปญ 700,000 ถือว่าไม่มากนะ โอ้ ซากุระ ซากุระโจมตี3ล้านมันมีสร้างบาเรียด้วย ยกเลิกทักษะอมตะของศัตรู ไอ้ตัวนี้มันก็ไม่ได้เก่งเท่าไหร่นะ ผม เลือดมันเยอะขนาดนั้นหรอ โอ้ ไม่น่านะ ผมไม่น่าแพ้นะ มันคือไม่น่าแพ้อะ ว่าอะไรวะเนี่ย ขอดูเขาอีกใหม่นะ คือผมเห็นในช่องอื่นเขาบอกดู มันก็ใช้ตัวแบบเนี้ย แต่มันอยู่ทอง2ได้นะ คือมันไม่น่าจะปล่อยตัวเร็วนะ คือ อาจจะเป็นเพราะบอท PVP ด้วยแหละ บอท PVP น่าจะ คือ PVP บอท PVP มันโกงอยู่แล้ว โกงให้ฝ่ายตรงข้ามอ่ะ มันเป็นแต่บอท PVP อ่ะ การจะไต่นี่มันไต่ยากเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห ตำนาน โอ้โห ตำนาน ว่าทำไมแค่ทองมันมีตำนานเยอะจังเลยวะ ตัวนี้ไม่น่าสู้ได้นะ ตัวนี้ก็ไม่น่าสู้ได้ อันนี้ L1 อะ คือ มันไม่น่า นี่ไม่ได้ คือเอาไปคนที่เอาต้าสูงมากนะ อันนี้น่าจะได้ปะ มันมีเรียว มีโซนิกด้วย ลองดูก็ได้ เปิดเสียงสักหน่อยอะ โอเค ไม่เอาตัวไหนช่วยนะ โอเค มา ขนนกก็เลยอีก4นะ ขนนกเหลือ4เล่นได้อีก2ตา โอ้ ไม่ไหวครับ มีความ โอ้ เสียงอะไรวะ เสียงตัวอะไรพูดวะ เสียงผมเนี่ยก็ยังยืนได้อยู่นะ ถือว่าโอเคนะผมว่า มีความแหลกนิดหน่อย โอ้โห มันไม่แข็ง มันไม่แข็งแกร่งเลย โอเค ก็ยืนได้นะครับผมว่า ตัวริวนี่ผมว่าโอเคนะ ผมมี2 ID อ่ะ ID เก่าอ่ะ มีเรียว แล้วก็มี เรียวไทยอยู่2 ปี ก็ต้องโหดนะ2 ปีก่อน คือมันจะมีความแหลกอยู่นะ โอ้ค้างด้วย ยิ่งทำอย่างนี้ยิ่งค้างนะ โอ้โห โอ้ชนะครับ คือถ้าเราตั้งตัวได้นะอะไรมันก็ได้อะ คือเราตั้งรับได้เดี๋ยวเพิ่มสมาธิของเราเดี๋ยวเพิ่ม เดี๋ยวก็ ไปเป็นฝ่ายลุกแทนโอเคนะ นี่ดูทีมเขา ไม่ใช่คนที่ไทยดูของเรา อะไรวะ โกะลืมใส่เกียร์เหรอ ไม่มีทางเลยโห หรือว่าเขาเลิกเล่นไปแล้ววะ เออ คนหนึ่งเหรอ ผมว่าเขาน่าจะเลิกเล่นไปแล้วแหละ ตอนนี้มีเรียวคือผมไม่คิดว่าจะสุ่มนะแต่แค่ คือตัวเดียวมันไม่ได้โหดอะไรเบอร์นั้นนะคือผมจะไว้สุ่ม เดือนหน้า หรือไม่ก็โคลาโบรอบหน้าคือ เดือน มิถุนายนนะครับ โอ้โหอันนี้มันต้องเอา72ไม่ไหวอ่ะ อัลตร้า72มันไม่ไหวนะโอ้โหอันนี้พันใหม่อ่ะ เอ๊ คือมันมีตัวนี้อ่ะ ไม่ได้อ่ะ มีไอเคอยู่ด้วยไม่ได้ยิ่งไอเคอยู่ยิ่งไม่ไหวนะ คือมันเริ่ม แหลกแล้วก็ค้าง คือมันไม่มีทางเราอัดคลิปเนี่ย มีแม็กซ์อยู่3ตัว อันนี้โผแม็ก ไม่เหมือนทีมเมื่อกี้เลยว่ะ ไฟฟ้านะ ทีมเมื่อกี้ผมยังติดใจอยู่เลยอ่ะอัลต้า28จะปล่อยตัวโคตรเร็วอ่ะ เร็วกว่าทีมผม มันไม่มีทางเป็นไปได้ แล้วว่าเราต้องไปอัปเกรดนะ คือผมเพิ่งขึ้นอัลต้า33นะแต่ยังไม่ได้คือ ที่ อัปเกรดยังเป็น อัลต้า32นะไม่ได้อัปเกรดเป็น33เลยอ่ะพวกไอ้ พวกนั้นอ่ะ คือทีมเรากาก โอ้โหขึ้นไม่ได้นะ ลีกใหม่ก็ต้องทำใจนะ แต่เราก็เป็นสายฟรีไม่เคยโกงใครด้วย อย่างนี้ไม่ไหวนะเนี่ย คือตัวเรนเจอร์ผมไม่ชอบใครจับ ตัวนี้ไหวไหม ไหวไหมวะ ทางบ้านผมสาวเขาใกล้เคียงกันมากเลย ลองดูก็ได้แพ้ไม่เป็นไร แพ้ไปแล้วหนึ่งตา อีกตาจะแพ้ไม่ได้หรอ จากเพชรหลุดมาอยู่ทอง ต้องไต่ขึ้นให้ได้นะ คือที่จริงเมื่อคืนเนี่ยจะขึ้นทอง จะขึ้นเพชร2ด้วยซ้ำนะ แต่ขึ้นไม่ได้อะอยู่เพชร3โอ้ย อุ๊ย มันแหลกด้วยอ่ะทำไมมันแหลกแบบนี้วะ ฮะแล้วคุณตั้งตัวยังไงเนี่ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแล้วคุณตั้งตัวยังไงวะ ไม่ไหวนะต้องดูแป๊บนึง คือแหลกมากเลยตอนนี้แหลกมากเลย โอ้แหลกจริงๆว่ะ โคตรแหลกเลยว่ะ มูริยองมันก็ โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ย มาช้าโอ้โหช้าช้ามากเลย คือตอนนี้มูริยองมันอยู่หน้าป้อมเลยนะเนี่ย มันมีสิทธิ์แพ้มากเลยนะแพ้ แล้วก็แหลกด้วย ปล่อยตัวไม่ได้ด้วย สกิลก็ใช้ช้าโอ้โห โคตรเลยฮะ ดี ทำไมมูริยองผมไม่เป็นแบบนี้บ้างวะ โอ้โหคือมันแหลกมากอะ ไม่ไหวนะแบบนี้ไม่ไหวนะ โอ้โหแพ้อะ ไอ้เหี้ย แต่ว่าทีมผมมันก็ไม่ได้ หยุดตัวขนาดนั้นนะมันก็ยัง ตั้งทีมได้อยู่นะอยู่ตอนนั้นน่ะนะตายเยอะมากตอนนี้คือไอ้มูริยองมันไม่ยอมตายอ่ะ โอ้โหต้องไปสังเกตพวกธาตุด้วยนะ ผมต้องสังเกตพวกธาตุด้วยเหรอ โอ้โหขึ้นไม่ได้เลยตอนนี้ อะไรกันนักหนาวะ แบบเข้าไปอีก เหี้ยมากเลยอ่ะ ไม่ไหวนะแบบเนี้ย มีความหัวร้อนหน่อยๆ ผมเจอมาเยอะนะที่มันใช้ตัวอักษรตัวเดียวอ่ะ D บ้าง R บ้าง อะไรพวกนี้มันคืออะไรวะ อะไร มันแปลกนะคุณภาพเพิ่มอัตราความแม่นยำรีเซ็ตเวลาแล้วทักษะของพวก ดูแลทักษะอมตะสร้างความเสียหาย3,000อีเหี้ยนี่ไง ความเสียหาย ทักษะที่ได้รับ 50% สะท้อนความเสียหายทางกายภาพ โอ้โห คือตัวก็โหดนะ สร้างความเสียหาย อ๋อ มันเป็นตัวซีซั่นไหนวะ นี่สามพี่น้อง ผลบัฟของศัตรูสร้างความเสียหาย 300% อันนี้รู้อยู่ละ มันก็ไม่น่าเก่งขนาดนี้วะ มันเก่งจังเลยอะ อ่ะครับ วันนี้ก็ขอ เอาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กด Subscribe ของช่องผมด้วยนะครับ ให้เป็นกำลังใจในการทำคลิป ติดตามเยอะๆนะ <laughs> จะได้ทำคลิปต่อๆไปอีก วันนี้ก็แค่มาตี PVP ไต่ลีกออกก็ได้อยู่แค่ทอง2เนาะ เดี๋ยวค่อยมาไต่ใหม่นะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ